สวัสดีครับทุกคนพบกัน กับ CU เขยแพร่ครับ วันนี้เขยแพร่พามาทำ เป็น ลาบปลาไหลเกาหลีนะครับ เครื่องก็จะมีเป็นหอมขาวหอมแดงนะครับ ตะไคร้นะครับ แล้วก็พริกลาบนะครับวัตถุดิบสำคัญก็คือเป็น ปลาไหลเกาหลีนะครับ วันนี้พาทำปลาไหลเกาหลีที่มีเนื้อค่อนข้างจะเหนียว ที่ บ้านเราได้นำมาย่างทำซูชินั่นเองครับ เนื้อค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับปลาไหลเกาหลี วันนี้ทำเป็นลาบลักษณะ เป็นลาบหมี่นะครับ ไปดูขั้นตอนกันเลยครับ ครับอันแรกเราก็ ไปได้ตลาดปลาไหลมานะครับเป็นปลาไหลเกาหลีแล้วก็ ทำการแล่นะครับ แล่เอาก้างออกนะครับ ให้เหลือแต่เนื้อนะครับ ครับอันนี้ขั้นตอนการแล่เป็นการแล่ของคนเกาหลีเองเลยนะครับ แล่แบบชำนาญนะครับค่อนข้างจะชำนาญเลย เนื้อปลาไหลเกาหลีนี่ค่อนข้างจะอร่อยนะครับ เขยแป้คิดว่าทุกคนเคยน่าจะได้ทานปลาไหลชนิดนี้ใน ซูชินะครับที่บ้านเราได้รับทานกันหรือว่าเป็นปลาไหลเป็นตัวนะครับในห้างได้มานำมาขายนะครับ ครับพอทำการชำแหละเสร็จแล้วครับเขยแป้ก็นำปลาไหลนะครับมาล้างเกลืออีกทีนะครับมาล้างกับเกลืออีกทีหนึ่ง กับล้างคราบต่างๆให้เนื้อปลาได้สะอาดนะครับ ครับล้างให้สะอาดเลยครับ ครับพอได้ล้างสะอาดเสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำนะครับ น้ำเพื่อที่ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะครับเพื่อจะไว้ทำเป็นน้ำซุปในการที่จะมาผสมกับในลาบเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นน้ำซุปที่ทานด้วยนะครับ น้ำซุปนี่เราจะใช้เป็นหัวนะครับส่วนหัวนะครับ ของปลาไหลนะครับ ส่วนเนื้อเนี่ยเราก็จะขูดนะครับระหว่างรอน้ำเดือดนะครับเราก็ขูดเนื้อคอยไว้เลยครับ ขูดเนื้อค่อนข้างจะดีเนื้อปลาไหลเป็นสีขาวนะครับ ครับ พอดีลอกไม่ออกก็ขูดนะครับใช้ขูดขูดเอานะครับขูดก็ไม่ยากมากครับ ส่วนหนังเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาทอดกรอบแล้วก็โรยบริเวณหน้า ของลาบนะครับหลังจากที่เราทำลาบเสร็จแล้วนะครับ ก็ขูดไปเรื่อยๆครับขูด วันนี้เราใช้ ประมาณปลาไหล1กิโลกรัมนะครับ ก็1กิโลกรัม6ตัวนะครับได้ปลาไหลมา6ตัวนะครับ1กิโล ครับในหัวนะครับพอน้ำเดือดเราก็ใส่หัวลงไปได้เลยครับ ในน้ำซุปเนี่ยเราจะไม่ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเลยครับนอกจากเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เครื่องปรุงรสอย่างอื่นลงไปนะครับทำให้น้ำซุปเราเสียรสชาตินะครับเวลาเราทำ มาผสมกับลาบเนี่ยทำให้เสียรสชาติได้นะครับ ก็เราจะไม่ใส่อย่างอื่นเลยครับ เดี๋ยวไว้ปรุงตอนหลังนะครับ ขูดเนื้อได้เนื้อมานะครับแล้วก็จะมาบีบมะนาวลงเล็กน้อยนะครับเพื่อมะนาวจะช่วยดับกลิ่นคาวต่างๆลงได้นะครับ แล้วก็ทำการสับครับผม เนื้อปลาไหลเกาหลีนะครับไม่ค่อยมีก้างนะครับ ไม่ค่อยมีก้างแล้วก็อาจจะมีบ้างช่วงหน้าอกหรือช่องท้องของปลาไหลนะครับแต่ว่าเป็นก้างชนิดเล็กๆนะครับ ครับก็ทำการสับให้ละเอียดครับ หลังที่เราขูดออกมาแล้วครับ เนื้อค่อนข้างจะเหนียวนะครับเหนียวเลยทีเดียว สีขาวนะครับสีขาวครับ ระหว่างนี้เราก็มาทำการ ตั้งกระทะนะครับ แล้วเทน้ำมันลงไปเพื่อจะทำอะไรครับเป็นการเจียวนะครับเครื่องหมี่เรานั่นเองนะครับก็คือเป็นพวก หอมขาวหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเราทำการเจียวให้ เป็นการทอดกรอบนั่นเองครับ ให้ เครื่องหมี่เรากรอบนะครับ ใช้ในการทำปรุงผสมกับลาบแล้วก็ใช้ในการที่จะโรยหน้านะครับ ครับพอกรอบได้ที่เราก็รินน้ำมันออกนะครับ ครับรินน้ำมันออกแล้วก็เอามาพักใส่จานไว้นะครับ ที่จะรอเตรียมทำผสมกับลาบต่อไปนะครับ ครับหลังจากนี้เราก็จะ ทอดหนังนะครับ หนังปลานะครับให้กรอบไว้โรยหน้าอันนี้เป็น พริกลาบนะครับเจ๊พรนะครับจากแพร่นะครับ นี่ครับพริกลาบเจ๊พรนะหอมทีเดียวครับหอมเครื่องลาบนะครับหอมเครื่องลาบเรามา คั่วกับ น้ำมันนะครับให้มันมีความหอมมากขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพริกลาบของเจ๊พรครับ เมืองแพร่นะครับ หอมเลยทีเดียวครับผม อยู่ที่ไหนก็ทำทานได้นะครับผมมีพริกลาบเจ๊พรไว้ครับ ครับทำการคั่วนะครับ คั่วกับน้ำมันนะครับเพื่อจะให้มันเกิดความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เขยแป้ใช้ประมาณ2ซองนะครับ ประมาณซองครึ่งครับ หอมเลยทีเดียว กลิ่นฟุ้งเลยครับ ได้กลิ่นเครื่องเทศทางเหนือนะครับชัดเจนนะครับ เป็นสูตรโบราณนะครับผมเป็นพริกลาบสูตรโบราณของเจ๊พรนะครับ อร่อยมากนะครับสูตรนี้นะครับ ไม่ต้องมาปรุงอะไรเพิ่มนะครับ มาถึงมาคั่วนะครับแบบนี้นะครับ ครับคั่วให้หอมครับผม ไฟใช้ไฟอ่อนๆนะครับผมไม่ไฟไม่แรงมากครับผม พอคั่วได้ที่ครับหอมได้ที่แล้วครับเราเอาเนื้อปลานะครับใส่ในกะละมังนะครับเพื่อจะทำมาไว้สำหรับคลุก ลาบผสมลาบนะครับ ครับอันนี้พริกลาบใส่ลงไปเลยครับ เราก็ค่อยๆนวดลงไปครับผมนวดไปเรื่อยๆครับ พอมันเกิดความหนืดนะครับเดี๋ยวเราจะผสมน้ำซุปลงไปนะครับน้ำซุปที่เราทำไว้ก็คือเอามาใส่ในขั้นตอนนี้นี่เองนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นผงปรุงรสนะครับมีเป็นรสดีนิดหน่อยแล้วก็เป็น ผงชูรสเล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ พริกลาบเราก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผสมเกลือลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดมันจางนะครับเราก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ชิมรสชาติดูนะครับ ครับนี่ใส่น้ำซุปลงไปครับน้ำซุปที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็นวดครับ การใส่น้ำซุปลงไปนะครับจากเนื้อปลาที่ ที่อยู่หนืดๆนะครับมันจะลื่นขึ้นนวดได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เนื้อปลาเนี่ยฟูมากขึ้นนะครับเป็นเท่าตัวเลยนะครับทำให้เนื้อปลาฟูมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลย ครับ พยายามนวดคนให้เข้ากันนะครับผมเพราะว่าเครื่องลาบเนี่ยจะต้องเข้าถึงเนื้อนะครับถึงเนื้อเลย นะครับเวลาเรากิน สัมผัสเข้าไปใน ปากหรือว่า เราเคี้ยวนะครับ เราจะได้อรรถรสของพริกลาบอยู่ในเนื้อปลา มีความนุ่มมีความละลายในปากนะครับให้เนื้อ คนให้ละเอียดให้ทั่วๆครับผมครับให้ปั่น คนไปเรื่อยๆครับผม ยิ่งคนมากยิ่งดีนะครับ ครับหอมมากครับผมพริกลาบทีนี้ขอชิมนิดหนึ่งครับ โอเคงั้น ครับพริกลาบที่เหลือนี่ใส่หมดเลยครับผมรสชาติใช้ได้เลยครับพอดีเลย ครับ สีสันสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ พริกลาบ มาผสมกับ เนื้อปลาไหลเกาหลีแล้วนะครับผมทำการนวดแล้วนะครับ เป็นเนื้อปลาที่ค่อนข้างดีนะครับผม นะครับนวดไปเรื่อยๆครับผม ถ้ามีความหนืดเหนียวก็ใส่น้ำเพิ่มลงไปนะครับใส่น้ำเพิ่มลงไป ใส่น้ำซุปนะครับที่เราทำไว้ เติมน้ำซุปลงไป แล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆครับ ครับเดี๋ยวนวดจนได้ที่เลยนะครับ พอนวดได้ที่เสร็จแล้วเราก็มาใส่เครื่องหมี่เราก็คือเป็นหอมทอดกระเทียมทอดนะครับแล้วก็โรยหน้าด้วย ตามด้วยหอมผักชีนะครับผมใส่ลงไปเลยครับ ครับคนให้เท่ากันครับผม ในขั้นตอนนี้ก็ ครับ สีสันมาน่ากินเลยครับผมรสชาติใช้ได้เลยครับ รสชาติอร่อยเลยทีเดียวครับสำหรับ ลาบเหนือลาบแบบทางเหนือเรานะครับ เรามาทำเป็น ที่นี่นะครับแล้วก็ได้ปลาที่เป็นปลาไหลเกาหลีนะครับตัวนี้ปลาไหลเกาหลีเนี่ยลักษณะมันก็คือมันเนื้อเป็นเนื้อปลาเลยครับผม จะมีความต่างจากปลาไหลบ้านเรานะครับ นะครับเหนียวมากครับอันนี้ก็จะทำการ เอามาคั่วสุกอีกทีนะครับ วันนี้ก็จะมีแบบคั่วสุกด้วยนะครับแล้วก็เป็นลาบหมี่ แบบ ที่เราทานกันที่แพร่ด้วยนะครับ ครับ เราก็มาคั่วในกระทะนะครับ ปกติก็ทานได้เลยนะครับทานได้เลยครับวันนี้เขยแพร่ก็ อันนี้เป็นข้าวคั่วนะครับใส่ข้าวคั่วลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เกิดความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ครับหอมมากเลยครับผมได้เครื่องเทศ พริกลาบของเจ๊พรมาแล้วก็มาทำลาบแล้วก็ได้กลิ่นไอของข้าวคั่วนะครับยิ่งมาทำการคั่วในกระทะมีความร้อนนะครับ กลิ่นฟุ้งหอมนะครับหอมเครื่องเทศหอมมะแขว่นกลิ่นมะแขว่นหอมเครื่องเทศ มากเลยทีเดียวนะครับ พอเราคั่วได้เนื้อปลาที่ร่วนดีแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานนะครับเนี่ยครับ ตักใส่จานเลยครับ เป็น ลาบที่เข้าเนื้อกันทีเดียวครับ ระหว่างพริกลาบกับเนื้อปลานะครับ นี่หนังปลานะครับที่ทอดกรอบแล้วเรามาโรยบนหน้ามันนะครับ เวลาทานจะมีความรสชาติอร่อยขึ้นนะครับ อันนี้เครื่องหมี่เราก็มาโรยหน้านะครับ ครับผมโรยด้วยหอมผักชีหน่อยครับ เสร็จแล้วครับผม ลาบเหนือครับ สวยไหมครับ สีสันนะครับ กินทานกับเครื่องเคียงเป็นผักสดนะครับ ครับวันนี้เขยแพร่ก็นึ่งข้าวเหนียวด้วยครับเป็นไม่ใช่นึ่งนะครับเป็นการเอาข้าวเหนียวมาหุง ในหม้อหุงข้าวนะครับผม โดยที่ไม่ต้องแช่นะครับคือสามารถเอามาหุงได้เลยนะครับก็จะมีสูตรเดี๋ยว คราวหน้าเขยแพร่ก็จะมาแนะนำนะครับว่าวิธีการหุงข้าวในหม้อหุงข้าวเนี่ยโดยที่ไม่ต้องแช่เนี่ยทำยังไงนะครับแล้วได้ข้าวเหนียว ที่ร้อนแล้วก็ สามารถทานได้เลยนะครับไม่เสียเวลานะครับ ครับวันนี้เขยแพร่ขออนุญาต ชิมเลยครับผม ลาบปลาครับ เยี่ยมครับ อร่อยมากเลยครับผม ใช้ได้นะครับผมอันนี้ลาบขอแนะนำเลยครับผมปลาชนิดนี้นะครับเหมาะกับการที่จะมาทำลาบนะครับใครที่ สามารถ หาได้นะครับลองทำทานดูนะครับผมเป็นปลาไหลเกาหลีครับ อร่อยมากเลยครับฝาก กดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เขยแพร่ด้วยครับ จะได้มีคลิปดีๆในการทำต่อไปนะครับ ครับ คลิปต่อไปเขยแพร่อาจจะพาไปดูอะไรก็ หรือว่าพาไปทานอะไรนะครับฝากติดตามนะครับว่าจะมี อะไรแปลกใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากด้วยนะครับ